รีบพาแม่ลงเขาเถอะ ชาตินี้แม่ไม่อยากพบคนคนนี้อีกต่อไป ความแค้นนี้ แม่ยอมล้มเลิกแล้ว
ได้ครับท่านแม่ลูกจะพาท่านลงเขาเดี๋ยวนี้ละ ช้าก่อน เจ้าไม่แก้แค้นก็ได้แต่ข้าต้องแก้แค้นให้ได้ เย่เออเหนียง รู้ไหมว่าทำไมตอนนั้นข้าต้องแย่งลูกชายเจ้าไป ตอนนั้นลูกของข้าก็ถูกคนอื่นแย่งไป พวกเขาฆ่าลูกเมียข้า ทำให้บ้านข้าแตกสลาย ผัวเมีย พ่อลูกอยู่พร้อมหน้ากันไม่ได้ ข้าจึงต้องแก้แค้น
เจ้าแย่งลูกข้าไป เพื่อที่จะแก้แค้นเหรอ
ถูกต้อง ตอนนั้นข้าแย่งลูกชายเจ้าไป ตั้งใจวางไว้ในสวนผักเส้าหลิน เพื่อจะให้หลวงจีนเส้าหลินช่วยเลี้ยงเขาจนโตถ่ายทอดวรยุทธ์กับเขา พอลูกชายแท้ๆของข้าก็ถูกคนอื่นแย่งไป และถูกคนอื่นช่วยเลี้ยงจนโต และมีหลวงจีนเส้าหลินถ่ายทอดวิชาให้กับเขา พวกเจ้าอยากรู้ไหมว่าลูกชายของข้าคือใคร เซียวหยวนซาน จอมยุทธเซียวเฮ้ ถูกต้อง
นั่นเป็นชื่อของพ่อข้านี่
ฮะ
ท่านพ่อ ท่านคือพ่อข้า ท่านพ่อ ท่านพ่อ
ลูกฟง ข้าก็คือพ่อแท้ๆของเจ้า
ท่านพ่อ
ลูกฟง
โอ้ โอ้ เหลือเชื่อ
<laughs>